กราบสบายดีเด้อ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกน้ำสาวภูไท มื้อนี้ก็เป็นตอนค่ำๆ คือเก่าเนาะทุกคน หรือว่าตอนเย็นๆ นะคะ ลูกน้ำสิไปหดผักทุกคน ไปหดผักสวนก่อน มันอยู่สวนค่ะพร้อมนะทุกคน บรรยากาศอยู่ในอันบ้านเฮา อยู่ในเฮือนเฮานะทุกคน ตอนค่ำๆ <coughs> มื้อนี้ก็อย่าหนาวละ มื้อนี้สิบ่หนาวปานใด แต่ว่าลมมีหน้อยหนึ่งนะทุกคนเนาะ ไปหดผักอยู่สวน อยู่ในอันหนองสระ <laughs> อยู่ทางเทิงหนองสระนะทุกคน สิเย็นบ่เนาะมื้อแลงนี่เนาะ มันจะอากาศเย็นๆ บ่เนาะ น้องเก๋อยู่ทางหลังทุกคน น้องเก๋ก็มาเนาะ น้องเก๋สอนสาวผู้ไทยทุกคน เป็นน้องสาวของลูกน้ำเนาะ อยู่ข้างหลัง ย่างไป สิฮอดแล้วทุกคน ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย มีต้นมะโบกนะทุกคน มีมะโบก มะโบกมาก มะเขือนะ มะขิด ถ้าเป็นภาษาผู้ไทยเขาก็ฮ้องมะขิดนะทุกคนเนาะ เป็นมะขิดดอนี่
มะขิดดอมันเป็นก้อนหมู่เนาะ
มะขิดดอเป็นก้อนหมู่ คล้ายๆ ข้าวดอทุกคน ไปดูมะขิดกัน คุยกัน สิหาบบ่เนาะ บ่สิดีเนาะ
ยังวะ ทั้งสองก็ได้ มะโบกกับแบบพอดีเป็นได้ยาย ทั้งผู้ เอาน้ำไม่จับนะทุกคนเนาะ มันจังแบบกันงัวกันควาย
ผักโบกหอมปะทุกคน เฮาก็มาฮอดหนองสาแล้วเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ฮอดหนองสาแล้ว เฮาก็เตรียมหดผักทุกคน ເຮົາຊິຫາບນ້ຳທຸกคน ຫາบน้ำสบาย เฮาสิหดมะเพ็ดเนาะ นี่คือเฮาทุกคน โอ้ย มีไม้คานทุกคน นี่
ไม้คานตัวพี้
เอาตัวนี้ก่อนเนาะ
เอาตัวนี้ ตัวนั้นมันยายหักละ
ไปเอาคู่อีกก่อน
นี่มะเพ็ดก็งามๆ ทุกคน เป็นแถวเป็นแถวเป็นอันนี้เลย 100 กว่าต้นพุ้นแหละทุกคนเอ้ย นะ บักงามๆ นะ พอดีแบบมันเป็นจักหน่อยเป็นตาขายเด้อทุกคน ทางนี้มะเพ็ดจิ๋ว มะเพ็ดต้นน้อย หากะเป็น ได้มาแล้วบ่คู่นะยายน้ำ ตอนยังน้อยยังเต็กหาบดุเนาะ
น้อยนะคะ หาบน้ำสร้างเมื่อใส่ทุกคน
เมื่อใส่เมื่อกิน กะสูบน้ำเนาะ หดอันนั้นนะ ซักเครื่องนะ นี่กินป่นกะปูเด้ <laughs> อยู่ๆ ก็คิดเยอะ
เอาก็ทอดเกิบนะทุกคนเนาะ มีเขียดทราย
การเขียดจิก บ่ เขียด เขียด ในบักหลายๆ นึง เอาหลายบ่ หดก่อนสิโทเนาะ เบิ่งน้ำกันทุกคน
หดน้ำน้องสายทุกคนเอ้ย บ่ได้มีน้ำ เอ้ย บ่ได้มีอันไฟเนาะ ไฟมาฮอด
มันคือโมโม่ทางนี้
ได้บ่
โอ้ เสียงรถกับความดังเนาะ ทางทุกคน ฮึบฮึบ นี่นะ ปิดแล้ว อ้าว ฮึบ โอ้ แล่นไวขนาดทุกคน เจียวจ้าว เจียวจ้าวไปเลย
โอ้ ทางนี้ก็
ปลานก โอเค ทางนี้แหละ มะเพ็ดนี่ทุกคน เห็นไหม อ่อนๆ เนาะ
นี่
โอ้ โอ้ ค่อยๆ ค่อยๆ สิตก
นี่ เจาะเป็นฮูเลย
มันกระป๋องสีได้นะ
กระป๋องสีทุกคน ก็จะเอาอันนั้นมาเจาะ
เหล็กซี่
เหล็กซี่นะ ขางไฟแล้วเนาะ
แม่น ขางไฟแล้วก็เจาะๆ คักได้นี่
แล้วก็อัน
เดี๋ยวพามะเพ็ดเฮาก็เป็นบักงามๆ ทุกคน แบบกินกับส้มผักก็แซ่บเลยนี่ โอ้ย ไปหดเลย
นี่นะทุกคน เฮาก็ตักเอา
คักเนาะ
ถังนึงได้บ่สองสามต้นทุกคน
ประมาณสาม
ต้นใหญ่ก็หดหลายๆนะน้องเกดเนาะ
แม่นละมันแบบมันกะกินน้ำหลายนี่ เฮ็ดคือแบบบีบข้าวปุ้นนั่นนึงแนวเลยนะทุกคน เอาแบบเข้าเซอเนาะแล้วก็ยูลงให้เป็นบีบข้าวปุ้นนี่เรารดน้ำกะ คักหน่อยนึงกระโถมันผัด เปิงงบหั้นแหละทุกคน อันนี้ห่อ อันใช้เองหั้นนะหาเฮ็ดเองใช้เอง เบิดแล้วบ่สาวน้ำ
ยัง เหลืออีกคู่หนึ่ง หาบจนหลังอันแดงแล้วทุกคนเลย
กว่าจะได้กินพริกเนาะ ฉันน่ะเป็นพริกก่อนแล้วเพราะว่าหลังฉันแดงหมดแล้วค่ะ สิดมันอ้อเนาะเลยบ่ เบิดแล้วบ่ อืม
นี่คือโบกว่าโบอีทุกคนโบโหดพักนะ เอาอันนี้ คักกว่าอีเนาะ
อืม
ใส่หลายๆเลย
โหพลิกไปพลิกมาเอาเนาะ
ไปเอาไอ้ทุกคนเลยลงไป
หาบอีเนาะทุกคนหาบจันโทพู้นแหละ มาอีกแล้วนะทุกคนเนาะหาบน้ำอีกแล้วจ้า
เอาอันนี้มันเมื่อกี้
อืม เกตละลาย
มันห้ามตักให้มันเต็มมันจะได้หลาย
ตักเอาเต็มๆโลดเขียนหน้าน้อยหลายๆทุกคนเลยเห็น
ฉันหาบ่เฮอ
0.5 มันอัน เออ ได้อยู่เบิ่ง ฮึบ เອົາ ລະວັງ ລະວັງ ຕົກລົງໄປນ້ຳແລ້ວເນາະ.
ເປັນຂີ້ດິນແຮງນະທຸກຄົນເນາະ. ຂະໜາດນັ້ນນະ ຂະໜາດ
ເອົາ
ແຄ່ນີ້ເຮົາກໍ
ໂອ້ ໂອເຄ ທຳລະ.
ອັນໂບເຮົາໄດ້ຊະ.
ເອົ້າ ຢູ່ຫຼຸມບໍ່?
ເອົາມາເລີຍ
ດຽວມືດໆແລ້ວນະທຸກຄົນ ບໍ່ເຫັນຫຸງກັນເລີຍລະ.
ຕົ້ນມັນງາມໆນະທຸກຄົນເນາະ. ເປັນດອກແລ້ວເນາະ. ພັກກ່ອນພີ່ນ້ອງ ເມື່ອຍທຸກຄົນ ຫອບແຮງ ຫອບ ຫອບທຸກຄົນ ເມື່ອຍ. ພັກອີກຈັກນິດຈັກໜ້ອຍນະທຸກຄົນເດ້ ຊິອັນນັ້ນໃຫ້ເບິ່ງເດ້ ຊິລອງຕັກນ້ຳຊະນີ້ເນາະ. ຖ້າມັນຫົດມັນກໍເລີຍໂຖນັ້ນນະ ແບບນີ້ເນາະ. ຖ້າແມ່ນແບບເອົາໂບໄປນຳ ບໍ່ໄດ້ຊ້ຳນີ້ແຫຼະ. ອັນນີ້ທຸກຄົນ
ເປັນຈຸ່ມຢູ່ໄດ໋ຮະ.
ອໍ ອັນນີ້ລາວປູກບໍ່? ລາວປູກແລ້ວລາວກໍຈັດເບ້ເນາະ ລາວຈັດເບ້ມັນ ແມ່ຈັດເບ້. ອັນນີ້ລາວເຮັດເປັນຂະໜານຜັກໄດ້.
ເດນ້ອຍນະທຸກຄົນເນາະ. ຫົດຕາກ້ອງກໍໄດ້.
ຢ່າໄດ້
ຫົດມືກ້ອງ ຕາກ້ອງ.
ຢ່າໄດ້ ຢ່າໄດ້.
ໂອ້ ຖ້າອັນ
ອໍ ໝາກເຜັດເປັນອັນນີ້ເບິ່ງ ໝາກເຜັດແປດບໍ່? ສົດຊື່ນເດ້.
ນີ້ໄດ້ໝາກເຜັດດອຍເລີຍເນາະ.
ເສັ້ນນ້ອຍຫຼາຍອີ່ຫຼີ. ຕາຍແລ້ວ ມັນເປັນກົກທຸກຄົນ. ຄົງສົດຊື່ນແນ່ເລີຍ.
ຫຼາຍນະ ມັນອອກ ມັນອອກລູກ ມັນອອກມາທຸກຄົນ.
ໝົດຮຽບຮ້ອຍ.
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน เย้ ຊິຂໍໂຕມາເຮັດກິນແລ້ວພີ່ໆທຸກຄົນເອີຍ. ໄປ ມາເຮັດກິນ.
ໄປ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍຈົບພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະທຸກຄົນ. ຄ່ຳມືດຕື່ນຕາລະ ມາເຮັດກັບເຂົ້າກັບນ້ຳຕໍ່. ໄປພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ. ກ່ອນຊິຈົບ ຝາກພີ່ໆຊ່ອຍກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ລູກນ້ຳສາວຜູ້ໄທຄລິບຕໍ່ໆໄປເດີ. ຝາກເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ນຳແດ່ເດີ. ເປັນກຳລັງໃຈທີ່ຍິ່ງໃຫຍ່ເລີຍແຫຼະ. <laughs> ບາຍບາຍເນາະ.